ณัฐฐานันท์จันกระจ่างเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เมื่อสร้างสถิติคว้าเหรียญทองมากที่สุด สิบสี่ เหรียญทอง และตำแหน่งราชินีเหรียญทอง พร้อมนำมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครองเจ้าสระในการแข่งขันว่ายน้ำกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า สงขลานครินทร์เกมเงือกอุ้มคว้าเหรียญแรกในวันนี้จากฟรีสไตล์ แปดร้อย เมตรหญิง ด้วยเวลา แปด นาที ห้าสิบห้าจุดเก้าหก วินาที ทำลายสถิติเดิมของไพลินเตชะกฤษธีรนันท์ เหรียญเงินเมธวีเมธีศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต และเหรียญทองแดงธนพรธรรมกีรติวงศ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตามด้วยฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรหญิงด้วยเวลา ห้าสิบหกจุดเก้าสาม วินาที ทำลายสถิติเดิมของนัสยาสู่สุข เหรียญเงินจิรธิดาพินโยโสพล มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และเหรียญทองแดงเมธวีเมธีศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เหรียญสุดท้ายมาจากกันเชียง หนึ่งร้อย เมตร ด้วยเวลา หนึ่ง นาที สี่จุดห้าหก วินาที ทำลายสถิติเดิมของชลธรวรธรรมรงค์ เหรียญเงินนวรัตน์ทองแก้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเหรียญทองแดงวัฒนยาวิชาแหลมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยแล้วก็ทำได้เต็มที่แล้วก็เก็บได้ทุกรายการที่เราตั้งใจไว้ ก็ดีใจแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราแข่งขันมหาวิทยาลัยด้วย เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกที่เราไม่สามารถบอกได้แล้วจริงๆเพราะว่าดีใจมากๆ แล้วก็เป็นการแข่งขันที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากๆที่เราทำได้ขนาดนี้ด้วยค่ะ
เป้าหมายต่อไปเงือกอุ้มบอกว่าคือการเตรียมพร้อมเพื่อเข้าแข่งขันว่ายน้ำในกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบสอง ลอนดอนเกม พร้อมยืนยันว่าจะทำสถิติให้ดีที่สุด ในจำนวน สิบสี่ เหรียญทอง ณัฐฐานันท์ทำลายสถิติเดิม แปด รายการจากฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตร สี่ร้อย เมตร และ แปดร้อย เมตร กันเชียง ห้าสิบ เมตร และ หนึ่งร้อย เมตร ผีเสื้อ หนึ่งร้อย เมตร เดี่ยวผสม สองร้อย เมตร และ สี่ร้อย เมตรปิดฉากการลงแข่งขันว่ายน้ำในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่ฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรชายเหรียญทองชลวัฒน์โพด้วงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เหรียญเงินธิตนันสมคำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เหรียญทองแดงปวเรศอินทยะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดี่ยวผสม สองร้อย เมตรชายเหรียญทองณัฐพงษ์เกตอินมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เหรียญเงินนิธิปัญญาอนุชิตโอลาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เหรียญทองแดงสถาปัตย์อาสาลีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกบ สองร้อย เมตรหญิง เหรียญทองชนธิดาอ่อนนิ่ม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เหรียญเงินภัทรพรเลิศจิราการ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเหรียญทองแดงโสภิดาชัยชนะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สรุปผลการชิงชัย สามสิบ เหรียญทองของว่ายน้ำในสงขลานครินทร์เกม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคว้าไป สิบสี่ เหรียญทอง ความเจ้าสะเดิมอย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ สิบ เหรียญทอง ตามมาด้วยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สี่ เหรียญทอง โดยมีการทำลายสถิติเดิมทั้งสิ้น สิบเอ็ด รายการ แม้ว่าสถิติ สิบสี่ เหรียญทองที่ณัฐฐานันท์จันกระจ่างได้ทำไว้ในรายการนี้อาจจะถูกทำลายได้ในอนาคต แต่สิ่งที่จะยั่งยืนนั่นคือครั้งหนึ่งสงขลานครินทร์เกมได้เคยบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยซึ่งจะตรึงไว้ในความทรงจำตลอดไป ศยาธรเชมณีทีมข่าวสงขลานครินทร์เกมรายงาน